มีคำถามว่า ทำไมพวกข้าพระองค์อดอาหาร แต่พระองค์ไม่ทอดพระเนตร ทำไมพวกข้าพระองค์ถ่อมตัวลง แต่พระองค์ไม่สนพระทัย นี่แน่ ในวันที่เจ้าอดอาหารนั้น เจ้าทำตามใจเจ้า และบีบบังคับคนงานทั้งหมดของเจ้า นี่แน่ เจ้าอดอาหารเพียงเพื่อวิวาทและต่อสู้ และเพื่อต่อยด้วยหมัดอธรรม การอดอาหารอย่างเจ้าในวันนี้ จะไม่ทำให้เสียงของเจ้าได้ยินไปถึงที่สูง คำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ เราคือพระเจ้า เลือกการอดอาหารอย่างนี้ไม่ใช่หรือ คือการแก้พันธนะอธรรม การแก้สายรัดของแอก การปลดปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ และการหักแอกทั้งหมดเสีย คือการแบ่งอาหารของเจ้ากับคนหิว การนำคนยากจนไร้บ้านเข้ามาในบ้านไม่ใช่หรือ และเมื่อเห็นคนเปลือยกายก็คลุมกายเขาไว้ ทั้งไม่ซ่อนตัวเจ้าจากญาติของเจ้าไม่ใช่หรือ แล้วความสว่างจะพุ่งออกมาแก่เจ้าเหมือนรุ่งอรุณ และการรักษาแผลของเจ้าจะมีขึ้นอย่างรวดเร็ว ความชอบธรรมของเจ้าจะเดินนำหน้าเจ้า และพระสิริของพระยาเวห์จะระวังหลังเจ้า และเมื่อเจ้าทูล พระยาเวห์จะทรงตอบ เมื่อเจ้าร้องทูล พระองค์จะตรัสว่าเราอยู่นี่ ถ้าเจ้าเอาแอกออกไปจากท่ามกลางเจ้า รวมทั้งการชี้หน้าและคำพูดอธรรม ถ้าเจ้าและถ้าเจ้าทุ่มเทชีวิตของเจ้าแก่ผู้หิวโหย และทำให้ผู้ถูกข่มใจได้อิ่มเอิบ แล้วความสว่างจะโผล่ขึ้นแก่เจ้าในความมืด และความมืดครึ้มของเจ้าจะเป็นเหมือนเที่ยงวัน และพระยาเวห์จะทรงนำเจ้าอย่างต่อเนื่อง และทำให้เจ้าอิ่มเอิบในที่แห้งแล้ง และทำให้กระดูกของเจ้าแข็งแรง และเจ้าจะเป็นเหมือนสวนมีน้ำชุ่ม เหมือนน้ำพุที่น้ำมัน เหมือนน้ำพุที่น้ำของมันจะไม่ขาด ในข้อสิบสี่นะคะ แล้วเจ้าจักปิติยินดีในพระยาเวห์ และเราจะให้เจ้าขึ้นขี่อยู่บนที่สูงของแผ่นดินโลก และเราจะเลี้ยงเจ้าด้วยมรดกของยาโคบบิดาของเจ้า พระโอษฐ์ของพระยาเวห์ได้ตรัสแล้ว ก็คืออดอาหารที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะ ก็ดูแลคนหิวโหย ดูแลคนยากจน ดูแลคนที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ แล้วความมืดของท่านก็จะกลายเป็นความสว่าง สวนของท่านก็จะมีน้ำชุ่ม ร่างกายของท่านก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง การอดอาหารก็ไม่ต้องมาทำให้คนรู้ว่าท่านถืออดนะคะ ก็ให้อยู่เงียบๆ ไม่ต้องโอ้อวดว่าคุณมีความชอบธรรมกว่าคนอื่น ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบแปด พระเจ้าอวยพรค่ะ